อ๋อ โอ้โห ร้อนเว้ย
จิโร่
ฮะ โคโนเอะ
ดื่มน้ำไหม
เออขอหน่อย หยุดหยุดเออ thank you นะ แต่ว่าเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ที่จริงแล้ว ฉันมีเรื่องที่ต้องมาบอกนายนะ
บอกฉันเหรอ
เรามาหนีตามกันเถอะนะ
ฮะหนีตามกัน
ฉันรู้ว่านายคงสับสนที่จู่ๆฉันมาพูดกับนายแบบเนี้ย แต่ว่าฉันต้องการนายนะจิโร่
เออเอย
เอ้ย
ก็เออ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 
ไม่ต้องห่วงหรอกแค่ง่วงแป๊บเดียวเท่านั้นเองล่ะ
เออนี่นายเออเออเออ
ขอโทษนะจิโร่พ่อบ้านขัดคำสั่งเจ้านายไม่ได้
เออเป็นแบบนี้เองเหรอ
ฉันคิดไปเองหรือเปล่าจิโร่ รู้สึกเหมือนได้กลิ่นเนื้อผัดมันยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็กลิ่นของผู้หญิงด้วย
今胸に生まれた揺るぎないこの気持ち抱きしめて飛べ遥か遠く。ゲームセットなんてない日々イメージして叶えたい未来数えて打ち明け合ったら約束諦めない夢を形にするまで好きなこと全力で追いかけようよ。一緒にね楽しくね希望の羽広げて。今胸に生まれた揺るぎないこの気持ち勇気と呼ぶため始めよう。ミスターダス未知数のドアだって怖がらず開けてね。 Fly far away 舞い上がれ彼方へと。
ตอนหนีตามกันเถอะนะ
เออเออ เฮ้อ ที่นี่มัน
อรุณสวัสดิ์จิโร่คุงรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ว้าย แย่สุดๆเลยโดนใครไม่รู้หลอกให้ดื่มน้ำประหลาดเข้าไปอ่ะ
ขอโทษทีนะ ฉันเองก็ไม่ชอบวิธีฝืนใจคนอื่นแบบนี้หรอกนะ
ซูซูสกิ ฉันก็พูดเกินไปหน่อย
เพราะถ้านายไม่ฟื้นขึ้นมา ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ
ฮะ
พบกับเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
7 โมงเช้าเหรอแต่ฉันเจอกับคุโรเอะก็บ่ายกว่าแล้วนะ
ครับผม7 โมงเช้าครับในเวลานี้เรากำลังจะติดตามเรื่องของตุ๊กตาเฟอร์บี้นะครับ
คือว่ารู้สึกยานอนหลับมันจะได้ผลดีไปหน่อยอะนะ
ตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับ
<laughs>
แบล
สำหรับตุ๊กตาเฟอร์บี้
ใจใหญ่นี่ แล้ว คุณซูซูสกิที่นี่มาที่ไหนกันแน่ครับเนี่ย
เปลี่ยนอารมณ์เร็วก็ยังชั่วหน่อย ที่นี่คือออนเซ็นเรียวคังติดชายทะเลแห่งหนึ่งนะ
ออนเซ็นเรียวคังเหรอ
ใช่ เป็นเรียวคังสุดหรูที่เกี่ยวดองกับที่บ้านฉันน่ะ แถมฉันยังขอร้องเขาว่าขอเหมาไว้คนเดียว เป็นไงตกใจไหมล่ะ
เออจะว่าตกใจก็ไม่เชิง แล้วทำไมต้องมาที่นี่ด้วยล่ะ
คือที่จริงมีเรื่องนิดหน่อยนะ
ฮะ
ฉันน่ะหนีออกจากบ้านมาล่ะ
ฮะ
พ่อแม่ฉันบอกว่าปิดเทอมหน้าร้อนจะพาไปเมืองนอกน่ะ แต่ว่าไม่ฟังความต้องการของฉันเลย
เอ้ยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไหนว่ามันโหดร้ายไหมที่บังคับกันแบบนี้น่ะ ปิดเทอมหน้าร้อนที่มีครั้งเดียวของปี2นะ
เธอก็ด้วยละฮะเที่ยวมากำหนดแผนของฉันเหมือนกันน่ะ
แหมก็มันเป็นโอกาสที่ดีออกนี่ จากนี้ไปจะเริ่มการเข้าค่ายเพื่อรักษาโรคกลัวผู้หญิงของจิโร่คุง
ฮะ
เตรียมพร้อมเรียบร้อย ฉันให้คุโรฮะจังช่วยเตรียมเสื้อผ้าของใช้ของนายแล้ว บอกว่าจะพาไปเที่ยวนะ
ต้องขอบคุณไหมเนี่ย ว่าแต่ฉันอยากเปลี่ยนชุดแล้วเธอกลับห้องตัวเองไปเถอะนะ
พูดเรื่องอะไรของนายเนี่ยก็ที่นี่แหละห้องของเรา
ฮะ
<laughs>
เยอะเยอะ
นี่จิโร่คุงอยากรู้ไหม
เรื่องอะไร
เหตุผลที่เราสองคนอยู่ห้องเดียวกันไงแล้วอีกอย่างมันก็เกี่ยวข้องกับข้ออ้างที่มาเที่ยวครั้งนี้ด้วย
ข้ออ้างเหรอ เ
หนีตามกันมาไงสุบารุไม่ได้บอกเหรอ
ฮะ
ว่าพวกเราน่ะหนีตามกันมาเที่ยวที่เรียวคังนี้น่ะ
อย่าเอ้ย
คุณหนู
อย่า
อาหารเช้าเตรียมพร้อมเสร็จแล้วครับ
<laughs> ขอบใจนะสุบารุ วันนี้เราจะไปทะเลกันต้องตุนแรงไว้เยอะๆหน่อยนะ
เออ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 
จิโร่
ฮะยี่
เมื่อกี้นายกับคุณหนู กำลังจะจูบกันหรือเปล่าฮะ
เออ ใจเย็นก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แต่ว่าหน้าใกล้กันสักขนาดนั้นนี่
ยายซูซูกิพยายามจะแกล้งฉันก็เท่านั้นเองอ่ะอีกอย่างใครมันจะไปจูบกันง่ายๆได้เล่า
ฮะ
เออ
นั่นสินะ
นั่นน่ะดิ โอ้โหเกือบ
ตอนนี้มาติดตามข่าวในประเทศญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ
พวกเราก็ไปกินข้าวเช้ากันเถอะนะ
ในวันนี้นั้นเรามีเรื่อง
ตายจริงท่านสคามาจิ ที่ให้ความกรุณามาใช้บริการเรียวคังของเราขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อคือผม
ว่าแต่คนลำบากแย่ท่านคานาเดะกับท่านสคามาจิ
ฮะ
สาบานว่าจะแต่งงานกันแท้ๆแต่ที่บ้านคัดค้านจะต้องหนีตามกันมา
ฮะฮะ
แต่ว่าสบายใจได้นะคะเพราะทางเราเข้าข้างพวกคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ
โอ้โหโอ้โอ้ นี่โคโนเอะทำไมต้องหนีตามกันมาที่นี่ด้วยล่ะ
เอ๊ะคุณหนูยังไม่ได้บอกเหรอเนี่ย
เออบอกว่าทะเลาะกับที่บ้านเลยหนีออกจากบ้านมาเฉยๆ ให้ตายสิทั้งนายทั้งซูซูกิ เล่นจนฉันปวดไปหมดแบบเนี้ยแถมยังไม่ยอมอธิบายอีกอะ
นี่ จิโร่ก็เหมือนกันนั่นแหละมีเรื่องปิดบังฉันอยู่ไม่ใช่หรือไง
ฮะนี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ๋อ
ทำยังไงได้ล่ะ ถ้าฉันบอกว่าหนีออกจากบ้าน เขาต้องโทรไปบอกที่บ้าน ให้มารับพวกฉันกลับไปแน่เลยล่ะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ
ฮะคุณหนู
อ๋อ โอ้โห เออ
ทำไมช้าจังเลยล่ะ
โอ้โห
เอ้า ไม่ต้องอายแล้วล่ะนะ นี่แน่
ไหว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 
จิโร่ เป็นไงบ้างชุดว่ายน้ำที่คุณหนูเลือกให้นะ
เออ คือ ก็ไม่เลวนี่นะ
ฮะขอบใจนะ
โอ้โห
จิโร่
เอ้ยเพลินงั้นเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
แต่ว่าก่อนอื่น
จะฮะ
เรามาเริ่มโปรแกรมบำบัดกันก่อนเถอะ
บำบัดเลย
ช่วยทาครีมกันแดดให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เออเออเออจริงเหรอ
ไม่นะ เร็วจัง แถมยัง หนักหน่วง
โอ้โห เยอะเกิน
ไม่นะ แค่ใช้นิ้วแท้ๆ
นี่เธอจงใจแกล้งใช่หรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ ก็เกมเขียนหลังแล้วทายไงล่ะ
เย้ยเออเสร็จแล้ว ว่าแต่ ถ้าเลือดกำเดาฉันพุ่งขึ้นมาชีวิตฉันมันจะผ่าน game over เอานะ
ตายจริงสิ
นั่นสิ <laughs> ว่าแต่จิโร่คุงกล้าเขียนคำลามกแบบนั้นลงบนแผ่นหลังของฉันเลยเหรอเนี่ย ไม่ไหว จิโร่คุงไม่ไหวแล้ว
เอาอีกแล้ว
ว่าไปนั่น
ฉันจะไม่ได้เขียนเลยนะ
เล่นตีแตงโมกับเล่นทราย
เออ
ถ้าจะเล่นกันจิโร่น่ะชอบแบบไหนมากกว่ากันเหรอ
เยอะ
เล่นตีแตงโม กับเล่นทราย
ไม่ทั้งสองอย่างดีกว่านะเดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้นะ
อ๋อ คุณหนูไม่ได้บอกจิโร่เรื่องนั้นเหรอ
ใช่ เป็นความลับของเราสองคนนะ
อ๋อ
ดังเหมือนกันนะที่นี่
จริงเหรอที่พนักงานใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
ก็เออสิแถมหุ่นสุดยอดทุกคนเลยด้วยนะ
โอ้โหชอบตรงนั้นแหละ
เอาผู้หญิงมาล่อเหยื่ออีกแล้วสินะ ไอ้โอ้
ขอโทษครับ
โอ้โห แบบนี้มันต้องล้างซะแล้วละมั้งเนี่ย
เชิญด้านในค่ะ
จะเย้ยโอ้โห
เอ๊ะ นี่คุณหุ่นดีดีเหมาะที่จะใส่แว่นเท่ๆจังเลยนะคะเนี่ย
ฮะ ยะ เย้ย
ใส่แว่นแล้วจะไม่ป่วยไข้น้ำหนักก็จะลงตัวสูงขึ้นแล้วเราพวกอย่างคุณชนะได้เลยค่ะ
นี่เธออย่าบอกนะว่าคนกลุ่มปกป้องอ่ะ
เอาล่ะใส่แว่นไว้ดีกว่านะคะ
ทำอะไรอยู่น่ะนะคุรุ
จะเอ้ย
แต่บ้าจิกิ แล้วนายไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นยะ
อ้าวพี่นี่ จะบวกแล้วนะไอ้บ้าเอ้ย
นางาเระครับ ไออาฮิเนี่ยแปลว่าอะไรครับ
ขอบคุณที่เลี้ยงนะคะรุ่นพี่สคามาจิ
แล้วไม่ทำงานกันหรือไงเนี่ย
ทำยังไงได้เราตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
นี่พวกเธอไปเข้าค่ายกันมาไม่ใช่เหรอ
<laughs> คือแบบว่านะ พอไปถึงเกาะร้างที่ตั้งค่ายพวกเราก็ออกมาว่ายน้ำกัน
เฮ้ย นั่นมัน
เลยพลัดกับคนอื่นระหว่างทาง
เราก็เลยว่ายมาถึงที่นี่ข้าวของก็อยู่ที่หัวหน้าชมรมพวกเราก็เลยไม่เหลือตังค์สักเยน
ดีจังนะเนี่ยที่มีพี่ชายอยู่ด้วยอ่ะแสดงว่ามาเที่ยวกับพวกท่านพี่ที่นี่งั้นเหรอ
นี่เธอมีพี่สาวด้วยเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ใช่หรอก
จะเอ้ย
ท่านพี่สาวที่ว่าก็คือรุ่นพี่ซูซูกิเพื่อนห้องเดียวกับพี่ชายนะคะ
ฮะ หมายความว่ายังไงทำไมนายถึงมาเที่ยวกับซูซูกิคานาเดะนั่นได้เล่า
คือว่า โอ้ย ขอโทษนะ
ท่านซูบารุโทรมาค่ะ
เฮ้ย มีอะไรคุณโนเอะ
จะอะไรเล่า ก็ทำไมไปซื้อน้ำนานจังเลยเล่า
เออคือพอดีมีเรื่องนิดหน่อยอะ
ช่างเถอะ พวกเรากำลังจะไปหาแล้วนะ
อย่าเพิ่งมานะ
หมายความว่ายังไง
เอาเป็นว่าอย่ามาก็แล้วกันน่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
เอ้าทำไมอะ
ก็มาถึงแล้วนี่
เดี๋ยวออกไปรับก่อนนะ
อ๋อ
เฮ้ยโคโนเอะรีบใส่นี่ไว้เดี๋ยวนี้เลย
ใส่นี่แว่นน่ะเหรอ
ขอร้องล่ะเพื่อตัวนายเองนะเร็วเข้า
จะใส่ก็ได้นะ หรือว่า จิโร่จะชอบสไตล์นี้เหรอ
เออโถ่เอ้ย
เออ
นี่ทำอะไรอยู่อ่ะให้ตายสิจู่ๆก็วิ่งออกจากร้านแบบเนี้ยเฮ้
เออ
รุ่นพี่คุณนายเอทำไมแต่งตัวแบบนั้นล่ะคะ
โอ้
พูดอะไรน่ะคุเรฮะจัง
เยอะ
ดูยังไงนี่ก็เด็กผู้หญิงไม่ใช่หรือไงอะ
เยอะ
แต่ว่า
เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของสุบารุ พอดีบ้านแม่ของสุบารุอยู่แถวๆนี้ สุบารุเองเดี๋ยวก็คงตามมาด้วยเหมือนกันน่ะ
รุ่นพี่โคโนเอะเหรอ
ขอแนะนำอีกครั้งก็แล้วกัน ลูกพี่ลูกน้องของสุบารุชื่อทาคานาชิพุนุรุ
หืม ฮะ
เป็นไงชื่อน่ารักสมวัยดีไหมล่ะ
นี่แบบนี้ใครเขาจะไปเชื่อเธอ
เฮ้คุณพุนุรุเหรอคะ
จะ
เป็นชื่อที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
ดันเชื่อซะงั้น
คุเรฮะจังพุนุรุน่าอยู่ม.ปลายปีหนึ่งเหมือนเธอเลย ไม่ต้องเรียกว่าคุณก็ได้นะจ๊ะ
เอ๊ะ
อีกอย่างเด็กคนนี้ก็ยังเรียกฉันอย่างสนิทสนมว่าพี่คานะด้วยนะ เป็นอะไรไปพุนุรุก็เรียกอย่างเคยสิพี่คณะไงล่ะ
พี่ พี่คะพี่คะนะ พี่อะ
นี่ฉันให้กำเนิดสัตว์ประหลาดพันธุ์ใหม่ซะแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้แว่นนั้นมัน
เอ้ย
อ๋อเมื่อกี้เขาทำตกในทะเลไปฉันก็เลยให้ยืม
Excellent
เอ๊ะ
หน้าตาน่ารักสักขนาดนี้ไงล่ะคะจะได้ใส่แว่นทรงไหนก็สวยแบบนี้
แล้วเหรอ
<laughs> ช่างสมกับเป็นนางฟ้าที่ส่งลงมาให้แว่นของนาคุรุเลยนะ
แหมคุเรฮะจังล่ะก็
ขำไหมล่ะ
แต่บ้าจิกิทำไมต้องโกหกถึงขนาดนั้นด้วย
เย้ยเปล่านะ คือว่า
ฉันก็ช็อกเหมือนกันนะ
เรื่องอะไรล่ะ
ก็ไม่ได้จะวิจารณ์ความชอบของคนอื่นเขาละนะ
อ๋อ
แต่รสนิยมแต่งหญิงของท่านซูบารุมันไปไกลซะขนาดนั้น
ลัคกี้ที่ช่วยเข้าใจผิดไปในทิศทางเดียวกัน
แต่ว่าสุดยอดเลยนะ
จะ
บอกตามตรงเลยว่าเหมือนเด็กผู้หญิงมากจริงๆอีกอย่างก็น่ารักมากๆด้วย
นี่เธอยังคิดเรื่องโคโนเอะเหรอ
เปล่าหรอกฉันตัดใจไปได้แล้วล่ะ เวลาอยู่ด้วยกันฉันประหม่ามากเลย
อ๋อ
ว่าแต่ฟังคนอื่นเนี่ยรสนิยมแย่มากเลยนะ
อืม จะเอ้ย
สวัสดีจ้าคุณอุซามิ มาเจอกันในที่แบบนี้ได้นะบังเอิญจังเลยนะ
แล้วทำไมจะต้องมาเกี่ยวกับตาบ้าจิกิด้วยเล่าซูซูซุกิคานาเดะ
ก็ฉันกับจิโร่คุงเป็นเพื่อนกันนี่นา มาเที่ยวด้วยกันไม่เห็นจะแปลกตรงไหน
มันแปลกมากๆเลยล่ะ
นี่
ก็ช่วยไม่ได้ ฉันจะบอกความจริงให้ก็แล้วกันนะ
อะไรอีกอะ
เขาเน่ะเป็นคู่หมั้นของฉันเองล่ะ
โอ้ย
เป็นไปไม่ได้หรอกนี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอ
ไม่ได้โกหกนะ ฉันกับเขาน่ะกำลังหนีตามกันอยู่เลยล่ะ
หนีตามกันเหรอ
อีกอย่างเราก็พักอยู่ห้องเดียวกันด้วย
อยู่ห้องเดียวกันอย่าบอกนะว่า
แน่นอนว่าเมื่อคืนเราก็นอนด้วยกันน่ะ
ฮะ
ไงคือว่า
โกหกสินะ
เออ
โกหกเหรอ เธอน่ะกำลังหาว่าฉันพูดโกหกเหรอ
ซูซูซุกิคาเนเดะ ขอบอกเลยนะว่าฉันน่ะไม่เชื่อคนอย่างเธอเลยสักนิดเดียว แล้วก็คิดแบบนี้มาตั้งนานแล้วด้วยล่ะคำพูดของเธอน่ะมันเชื่อถือไม่ได้ เรื่องที่เธอกูขึ้นมาน่ะใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกอย่า
อืม ฉันน่ะไม่ค่อยถูกกับคนอย่างเธอเลยล่ะ
นั่นไงล่ะแสดงว่าเมื่อกี้นี่โกหกทั้งหมดใช่ไหม
ไม่มั่นใจงั้นเหรอ
ทำไมจะไม่มั่นใจฉันก็ต้องเชื่อใจแต่บ้าจิกิ เพื่อนฉันมากกว่าเธออยู่แล้วล่ะนะ
ฮะ มาซามุเนะ
ใช่แล้วพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกันยิ่งกว่าเธอซะอีกอะ แต่บ้าจิกิน่ะยังได้กินเนื้อผัดมันฝีมือฉันที่บ้านของฉันด้วย
หืม พูดจาน่าคิดนะเนี่ย
เฮ้ยคือว่า
ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะคนที่เห็นฉันใส่ชุดว่ายน้ำคนแรกก็คือตาบ้าจิกิหลังจากนั้นเราก็ถูกเนื้อต้องตัวกันด้วย
เฮ้ยจะพูดให้เข้าใจผิดทำไมอ่ะ
ขอโทษงั้นเอาใหม่ละกันเราเสียสีกันด้วย
โอ้ยมันยิ่งไปกันใหญ่แล้ว
ฮะ
เนื้อผัดมัน กับกลิ่นผู้หญิง
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
ตาบ้าจิกิเฮ้ย
คุณอุซามิ
อะไรเล่า
วันนี้พวกเธอนอนค้างกันที่ไหนเหรอ
รอเดี๋ยวสิ
แสดงว่าคบกับอุซามิจริงๆสินะ
ฮะ
ฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะ
เอ้ยนี่
คนเป็นเพื่อนกันน่ะก็ต้องยินดีกับเพื่อนมากกว่าสิ ไม่ต้องสนใจฉันหรอกนะกลับไปหาแฟนเธอเถอะ
เข้าใจผิดไปไหนแล้วเนี่ย
ก็นายก็ซีโร่ไปบ้านอุซามิ
ที่จริงฉันก็ไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้นักหรอกนะ ฉันไปบ้านยายนั่นมาจริงๆเพราะว่าเขาสัญญาว่าจะเลี้ยงข้าวตอบแทนต่างหากล่ะ อร่อยแฮะ
เหรอ ถ้างั้นก็ชมอีกเยอะๆหน่อยสิ
อ๋ออร่อยจริงๆนะเนี่ย ปรุงรสชาติกำลังดีเนื้อกับหอมใหญ่ก็นุ่มจนแทบละลายในปาก และที่สำคัญเนี่ยนะเส้นบุกเนี่ยก็เคี้ยวหนึบหนับเพลินดีด้วย
ท่าทางจะอร่อยอร่อยน่าดูเลยสินะ
คาดไม่ถึงเลยล่ะ แต่ว่านะไอ้ที่ดีก็มีแค่ตอนนี้แหละ
เอ๊ะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยล่ะ
ถ้างั้นเอาเป็นว่า
ฮะ
เริ่มเลยก็แล้วกัน
เริ่มอะไรฮะ ยาย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยอย่านะขอร้องล่ะ โอ้
อย่าหลับตาหนีสิ
อย่าเอา เปิดทีละข้าง
แม้โดนหลอกแล้วแต่บ้าจิกิ เสียใจด้วยฉันใส่ชุดว่ายน้ำเอาไว้อะ
โอ้ยโล่ง
งั้นจะเริ่มบำบัดเลยนะ
เฮ้ย
นายก็พยายามทนหน่อยก็แล้วกัน
ยาย เดี๋ยว อย่านะเฮ้ยโอ้โหโอ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยอย่าเบียดมันอึดอัด
อยู่นิ่งๆสิอย่าดิ้นจะได้ไหมเล่า
อย่าโอ้ยพอพอเลือดกำเดาจะไหลแล้วแล้วขากลับก็ที่เจอกับเธอหน้าบ้าน
อยู่นิ่งๆสิ นี่แต่บ้าจิกิ
หน้าไม่อายที่สุดเลยจิโร่
ก็ถึงบอกว่าไม่อยากจะเล่าไง
แล้วเรื่องอุซามิล่ะ
เออ ก็ไม่มีอะไรนี่
งั้นเหรอ เอ๊ะ
เออ
ขอร้องละค่ะท่านคานาเดะนี่โปรดให้ฉันไปนอนที่เรียวคังด้วยเถอะนะคะ
เธอทำอะไรของเธอน่ะ
แต่บ้าจิกิ
ก็กะว่าจะให้คุณอุซามิไปค้างที่เรียวกังด้วยกันนะทีนี้เธอก็เลยขอแสดงท่าโพสน่ารักน่ารักให้ดูนะ
ฮะก็เธอนั่นแหละที่เป็นคนบอกให้ฉันทำอ่ะ
พวกคุณเรฮะจังก็ไปพักด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันเยอะๆนะสนุกดีออกนะ
เย้
ทำไมที่พวกนายไม่ต้องทำอะไรบ้างเลยเล่า
คืนนี้คงจะคลึกครื้นน่าดูเลย
ฟังที่คนอื่นพูดหน่อยสิ
น่าเสียดายนะครับ
ฮะ
แต่การหนีเที่ยวแสนสนุกได้จบลงแล้ว ผมมารับแล้วล่ะครับ คุณหนูคานาเดะ
ฮะ คนคนนี้เป็นใครอะรู้หรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่รู้จักนะคะ
ชะ
หน้าตาก็ไม่คุ้นเลยจำไม่ได้อะสิ นี่คือโคโนเอะนางาเระพ่อของซูบารุน่ะ
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอคะ
พูดเรื่องอะไรนะซูบารุ นี่พ่ออุตส่าห์มารับนะ
กลัวจังเลยค่ะพี่คานะ ใครก็ไม่รู้แอบตามมา
นางาเระใจเย็นๆนะ คุณรุตกใจกลัวหมดแล้วอะ
คุณนุรุมันคือใครกันครับ
พี่คานะ หนูขยะแขยงคนคนนี้จังเลยค่ะ
ขอร้องล่ะซูบารุ กลับคฤหาสน์ด้วยกันเถอะนะช่วยกล่อมคุณหนูให้ด้วย
ฉันไม่ใช่สุบารุนะคะ
นี่จะพูดแบบนี้ไปถึงไหนกันเนี่ย
คุณนั่นแหละหยุดได้แล้ว ไม่อย่างนั้น ฉันจะเรียกตำรวจ
อ้าว
อ๋อ
<laughs> เอออ๋อ อืม
声に出して楽しいって言っちゃったら、雲一つない青空、この胸に広がってくよ。ハッとしくなるキュンと立てて飛び込んだ世界、はみ出しちゃえ私というキャパシティ拡張楽しいじゃん。止まらないスピードになって恋してたい。急ごう二人だけの軸。 One two three 飛び越えて君に会いたいよ。突き抜ける風になって届けたい。もうちょっと可愛くアプローチ。ハート型の未来になって君にご奉仕。そばにいたいから。
ฉันจะทำได้ไหมนะ
ทำได้อยู่แล้ว
แต่ว่ามันจะเจ็บไหมนะ
แค่นิดหน่อยเอง
แต่ว่าแบบนี้ดีแล้วใช่ไหม
แน่นอน
แต่ว่าฉันกลัวนี่ ฉันเป็นคนรู้สึกไวมากเลย
ไม่เป็นไร ผ่อนคลายเอาไว้
จิโร่ฉันเจ็บอะเลือดไหลแล้ว
บริจาคเลือดก็ต้องเลือดไหลสิ ต่อหน้าของ Mayo Chiki
ตอนที่8เป็นครั้งแรกนี่แหละ